สวัสดีครับ ตอนนี้บ่าวสกลกะ อยู่ที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อมาม่ามากินนะครับ ตอนนี้จะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เป็น โรงแรมที่ผมอยู่นะครับผมโรงแรมที่ผมอยู่นะครับ ก็จะมีนะครับผม ก็จะมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็นไว้คอยบริการนะครับ อันนี้คือ อยู่ในแพ็กเกจนะครับ กินฟรีนะครับ นะครับ ในแพ็กเกจกินฟรีนะครับผม ก็จะมีห้องครัว ครับ สำหรับห้องครัวนี่ก็จะเป็นของใช้ส่วนรวมนะครับผมของใช้ส่วนรวมนะครับจะมีทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าใช้แล้วก็ให้ล้างนะครับผมล้างเก็บนะครับผม ก็จะมีมีดถ้วยซ้ำน้ำมะกรนะครับผม นะครับ นี่ครับผม มีมีดมีถ้วยซ้ำนะครับแต่ว่าใช้แล้วเขาก็ต้องเก็บนะครับผมเตาแก๊สก็มีนะครับ นะฮะใน แพ็กเกจตรงนี้นะครับผม ก็จะมี ในตู้นี้ก็จะมี เป็นของอาหารบ้านเขาแล้วครับผมนะครับจะมีเป็นของบ้านเขานะฮะ หลายๆอย่างนะครับตอนเช้าก็จะมีขนมปังนะครับ ขนมปังพวก ขนมพวกอย่างในตู้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผม จะอยู่ในแพ็กเกจตรงนี้เลยนะฮะ ก็เป็นห้องครัวห้องรวมนะครับผม ห้องรวมนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาม่ามากินนะครับ ซื้อมาม่ามากินครับเป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศอยู่ข้างในนะครับนี่ ก็สิเป็นสถานที่ เป็นออกมานั่งชมวิวถ่ายรูปฟังเพลงนะครับผม บรรยากาศ นะครับ มาพี่น้องมาดิ หิวเลยนะครับ มากินนำกันนะครับ มาม่านี่แหละครับผม มาม่าเท่านั้นที่ครองโลกครับ ให้เบิ่งหน้าตามาม่าพี่น้อง นี่มาม่านี่กับประมาณ13เชคเก้นนะครับผมนะครับ13เชคเก้นนะครับ อันนี้ซื้อเองนะครับตัวนี้ซื้อเองนะครับ มาพี่น้องใช้ชีวิตให้อยู่ให้มันรอดไอ อีก2มื้อ2คืนนะครับมากินแซ่บๆกัน นะครับ มากินแซ่บๆกันครับบ่าวสกลครับผม บรรยากาศด้านหลังก็เป็น ว่าง พักผ่อนพี่น้องพักผ่อนนะครับ มันบ่ได้มีอันข้าวเหนียวบ่ได้มีอันตำบักหุ่งปิ้งไก่ให้กินนี่พี่น้องนะครับมันก็มีแต่อันนี้ละ นะครับ ขนมปังนะครับ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่ มาครับกินนำกัน นะครับ ไปการพี่น้อง เดี๋ยวเขาเอิ้นว่า อยู่ใส่มาม่านี่ก็ครองโลกพี่น้องบอกว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะครับมาฮอดอิสราเอลก็ แนวประทังชีวิตได้ก็คือมาม่านี่แหละครับ เมื่อกี้บ่าวสกลก็ ไปย่างเที่ยวมานะครับ ไป พาพี่น้องไปเลาะ ในเมืองนะครับเยรูซาเล็มนะครับผมไปเที่ยวนะครับ
So where's the computer to like start the music?
啊，那我们来看一下还有没有标题，还有没有啊？那我们看的 标题 就是不会漏掉的办法啊，标题不会漏掉的
The gray one on the left?
ไปย่างหาร้านตำหุ่งก็มีพี่น้อง
办法。
ในตลาดนะครับมันมี
算
And there's Spotify
子会有多少种可能性？我们判断这个题在前面算子会有多少种可能性？这列表会发出多少种啊？算出来的这个答案清楚
I can just click on the desktop.
多
เหลือเงินอยู่ประมาณ200เช็คครับผม ใส่จั่งใดมันสิเหลือพี่น้องใส่จั่งใดมันสิหมด อีก2คืนนะครับอีก2คืน เช้าเที่ยงแลงก็สิกินต้มมาม่านี่แหละพี่น้อง
It does have AdBlock?
多少遍都
Ah, nice.
组合起来就是有可能性达到10的，但是你原来有意见都分别有多少种啊？这是你要算的，这是白用的 label 做的事情。
กินแล้วก็สิไปนอนบัดนี้พักผ่อนพี่น้อง
那我把上面的材料来看一下，来验证一下啊，实际上还有没有其他的
Even today for
是
training,
啊？
because it's not advanced, but they call it that one and that one.
辣的呢？那其实你就可以把40把它分解成40，再写40啊。你们用2的话，这个还是对吧？再用2去除2，10啊，再用2去除2还有5啊，再用5去除2还有1啊。所以我就可以说40 equal 15 2 2等于3跟2相乘，对吧？3跟2相乘，
ตอนนี้เบาบ่ได้พี่น้องหิว หิวหลาย
The only benefit that you keep everything else closing it and
2 还可以写成什么？
Does it also work for Chrome?
我用3跟2
เมื่อกี้พี่น้อง มันกลับกินมาม่า อาจจะมี ผู้ที่มาผักนะครับผมก็มา ผู้ที่มาผักก็สิมานั่งกินนะครับทีนี้คือโซนนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นโซนอาหารนะครับเป็นโซน ด้านนี้ก็เป็นโซน เป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวที่เฮ็ดกินนะครับเฮ็ดกินเป็นห้องรวมนะครับผม ด้านบนสำหรับด้านบนก็จะเป็น สถานที่นั่งเล่นนะครับผมแล้วก็มีลำโพงข้างบนผมเห็นมีฮอตไอ
Three 啊，
กลองพี่น้องนะครับมันมีดนตรีให้ฟังนำบ่นะครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับผม
Powers 就是那个权力啊， powers 权啊，权力的权， two power three 啊，什么什么的三次方，对吧？读成 power，什么什么四方读成 power 2 power three 啊，或者你们也可以读成 two cubic 啊，two cubic 啊，就是立方啊，二的立方啊，但是一般大家都读成 power
แซ่บหลายนัวหลายกับมาม่าเลยพี่น้อง
power
<laughs>
three 啊。OK，2的三次方，这个是你们在学校里已经学过的，对吧？肯定是学过的啊，那我就不然你不要再进来，
จักยี่ห้อหยัง
学过的对吧？
ครับ
OK，很好啊，也可以写成2的三次方。
ครับ ยี่ห้อหยัง
那我们刚才是为了讲来运算2嘛，对吧？那你看这里有2，那你是不是可以啊？也就是说什么？一个2乘
เดี๋ยวจะไปกินแนวแซ่บๆอยู่บ้านเฮานะครับ
对吧？或者
แนวแซ่บๆเดี๋ยวบ้านเฮาจะไปกินนะครับ
两个2，啊，两个2的话
โอเคครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนบัดนี้
啊，
เรียบร้อยหมดแล้วครับ นะครับมันนี่ก็ให้มาชมบรรยากาศ ว่างอยู่ว่างเซานะครับที่เฮาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเค ครับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ
2乘以4等于5，对吧？这个。